สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนสายชำระกันนะครับพอดีเห็นไหมครับสภาพโห สนิมเต็มเลยครับ ก็กลัวว่าวันหนึ่งเราอาจจะเผลอไปเหยียบ จะเป็นบาดทะยักได้ครับ ก็เลย ไปซื้อตัวสายชำระมาใหม่นะครับ ก็จะมาเปลี่ยนกันครับ ก็เลยชวนเพื่อนๆมา ดูวิธีกันครับเผื่อไปใช้ ที่บ้านกันนะครับ ก็ไม่ยากครับวิธีการก็คือขั้นแรกก็คือปิดน้ำก่อน จะมีตัวปกติก็จะมีตัว ตักน้ำอยู่นะครับ แล้วก็ ปิดวาล์วตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ใช้ประแจเลื่อนนะครับ ประแจเลื่อนขัน สาย ออกมานะครับ แล้วก็ใช้มือ หมุนออก เนี่ยตัวนี้เป็นตัวปัญหาเลย สนิมเต็มเลยครับ หลายปีแล้วครับ 7-8 ปี ก็ซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยน ตัวใหม่ก็ตัวนี้ตัวหัวฉีดนี้เรายังใช้ได้ครับ เราจะใช้ตัวเดิม แล้วก็หัวฉีดเนี่ยถอดออกมาจากตัวเก่า แล้วก็มาใส่มันจะมีลูกยางดำๆนะครับ ใส่รองน้ำรั่วนะครับ แล้วก็ขันเข้าไปในหัวฉีดนะครับ ตัวนี้ก็ขันได้เลยนะครับ ใช้มือขันได้นะครับ ไม่ต้องใช้ ครีมอะไรจับ เพราะว่ามันขันไปแน่นตึงมือก็ไม่น้ำไม่รั่วแล้วครับ เนี่ยประมาณเนี้ยเห็นไหมครับ หมุนแน่นๆตึงๆมือหน่อยก็อยู่เลยครับ ด้านหนึ่งเสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งก็ใส่ยาลูกยางไปเหมือนกันนะครับกันน้ำรั่ว แล้วก็ขันเข้าไปนะครับ ใช้มือขัน ตัวนี้ถ้าบางทีบางบ้านเนี่ยตัวเกลียวมันอาจจะมีปัญหาน้ำมันจะรั่วซึมก็ต้องใช้ที่เทปพันเกลียวพันนะครับ แต่ถ้าของผมนี้ยังไม่มีปัญหาก็เลยไม่ต้องใช้นะครับ ก็ขันให้แน่นนะครับ ใช้ประแจเลื่อนขันต่อให้แน่น พอขันแน่นเสร็จก็เดี๋ยวเรามาลองทดลองดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่า หลังจากนั้นก็จะเปิดน้ำ เปิดน้ำนี้ไม่แน่ใจว่า เพราะว่ามันหลวมๆอยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะ เปิดนะนั่นไงครับ เปิดไม่ออก <laughs> เดี๋ยว ต้องเช็คตัววาล์วตัวนี้ให้ดีเรียบร้อย หลุดมือ หลุดแล้วแสดงว่ามันเก่าแล้ว สักพักก็คงต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ผมแก้ปัญหาไปก่อนนะครับก็ใช้ได้ครับ เปิดวาล์วเข้ามาใช้ ก็ ฝากไว้เป็นไอเดียครับ การเปลี่ยนสายฉีดชำระครับ ไม่ต้องจ้าง